สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากที่มีการเปิดตัว All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ หรือว่า Vario หนึ่งหกศูนย์ สำหรับตลาดอินโดนีเซียกันไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็ได้สร้างกระแสความสนใจกันเป็นอย่างมาก ซึ่งทางเราจะพาไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆของตัวรถ ว่าทำไมมันถึงเป็นรถมอเตอร์ไซค์ automatic ที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้ สำหรับไอเดียในการออกแบบตัวรถนั้น จะเห็นได้ชัดเจนว่าทาง Honda ได้นำเอาสไตล์ของรถ Big Scooter เข้ามาใส่ในตัวรถรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุด fairing ที่มีความหนามากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ รวมไปถึงงานดีไซน์ของไฟหน้าที่มีกลิ่นอายของ Forza สามร้อยห้าสิบ ในบางรายละเอียดด้วยกัน เครื่องยนต์ของ All New Honda Click หนึ่งหกศูนย์ จะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี แบบ หนึ่ง สูบรหัส อี เอส พี Plus นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ Single Overhead Camshaft สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดสี่ พี เอส ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดสูงสุดของตัวรถนั้นจะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง สตาร์ทมือไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติครับ ตัวเฟรมรถนั้นจะเป็นแบบ Underbone ที่มีชื่อเรียกว่า อี เอส เอ เอฟ Smart Architecture Frame ที่มีน้ำหนักเบากว่าเฟรมรุ่นเดิมของ Honda แต่ยังคงความแข็งแรงไว้นะครับ ล้อรถจะเป็นแบบล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขนาดยางหน้า หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ครับ ระบบเบรกในรุ่น เอ บี เอส นั้นจะเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ตามชื่อรุ่นนะครับ ในขณะที่รุ่น ซี บี เอส นั้นจะเป็นดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลัง ระบบสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์ม เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรุ่น เอ บี เอส จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนรุ่น ซี บี เอส จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมครับ ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถที่น่าสนใจนั้นจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type A มาให้นะครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล แอล ซี ดี ระบบกุญแจรีโมทแบบ Smart Key ระบบไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน ความจุสัมภาระใต้เบาะอยู่ที่ สิบแปด ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกและก็สิ่งของอื่นๆได้ครับ โดยราคาของ All New Honda Click หรือว่า Vario หนึ่งหกศูนย์ ในอินโดนีเซียรุ่น ซี บี เอส นั้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนรุ่น เอ บี เอส นั้นจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนประเทศไทยเรานั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วนี้ครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส